สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาถ่าย
แจ้งเลย
เปิดกล่องจุ่มนะครับ เนี่ยทุกคนผมเมื่อกี้ผมตั้งกล้อง นี่ทำไมกล้องมันชอบเอียงวะมันชอบเอียงขนกล้อง เอียะ นี่ ไม่ละจะเอียงแทนนี่ ตอนนี้ อิด โอเค นะครับที่สายตรงนี้ก็คือสายตั้งกล้อง เขา พอผมมาดูด้านหลังนะครับ เอ้า เขาบอกว่าให้เปิดเที่ยงคืนหรือเปิด6 โมงโอ้ยอีกนานอ่ะเที่ยงคืน ผมจะไม่เปิด ตามกฎผมจะเปิดเลย นะครับ มา ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่าผมจะลงคลิปเบเบ้แต่มันลงไม่ได้เพราะว่าคลิปยาวเกินไปผมก็เลย มาลงคลิปอันนี้แทนสั้นๆ
มันจะได้ผ่าน
นะครับ
ตอนนั้นเกือบผ่าน
เนี่ย
แต่เกม
ทุกคนไม่ดูนะครับ แน่นอ่ะเอา เฮ้ยมันมี2ชิ้นทุกคน มันมี2ชิ้นชิ้นแรก นี่ดาบ
จะแลก
เนี่ยดาบชิงชิง หวีบนิ่ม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  อันนี้2เฮ้ยอันใหญ่เนี่ย ให้เดาว่าคืออะไร อะไรวะ ผมดูก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยเหมือนผมเห็นแล้วอ่ะทุกคน เหมือนเป็น
ผ่านได้เลย
ทุกคนให้ทาย ที่เอาไว้ปฐมพยาบาลที่เอาไว้ปฐมอ่ะ ที่พอเวลาไม่มีรถฉุกเฉินแล้วก็เอามาทำอ่ะ ที่เราไม่ไหวแล้วอ่ะ ที่เอามาต้องมาปฐมพยาบาลอ่ะเนี่ย
มันไม่ได้เว้ย
โหโคตรใหญ่อ่ะ กล่องปฐมพยาบาล ที่ผมว่าเป็นแนวไทยเพราะว่า ผมได้แรง บันดาลใจมาจากไป อันนี้ ใบอันนี้เลย เนี่ยกล่องอันนี้ผมก็ได้มาจากอันนี้ ส่วนมีด ใช่ไหมทุกคน มีดผมก็ได้มาจากอันนี้แต่ไม่เหมือนนะมากนะ ไม่มีอาคมด้วย นะ ผมไม่เปิดตามกฎเขาบอกว่าจะตามมาถึงบ้านเลย ผมที่ผม รับไปส่งกล่องสุ่มมานะ ไม่รู้ว่าทำยังไงอ่ะ งั้นผมก็ตัดกล่อง งั้นผมก็จิ้มคมคำเลยแล้วกัน ความอาคมจะได้หาย ไว้แค่นี้ครับขอบคุณ